สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะครับผมก็จะมาดูวิธีการนะครับ เติมเงินเข้า True Wallet ผ่านแอป เอส ซี บี นะครับ ที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมนะครับ เติมเงินเข้า True Wallet แบบไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับ ไปดูเลยว่าเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้เลยนะครับ ทำไมมันไม่ชัดอะ ฮะ
เอาเปิดแสงสิ
เปิดแสงเหรอ ใช่ไหม
อืม
เปิดแสงโทรศัพท์นิดนึงนะ
ไม่เปิดแสงมาถามแม่ไม่ชัดหรือ
ก็เห็นมันไม่ชัดเนาะ อันนี้ก็คืออะไรรู้ไหมวิธีการเติมเงินนะครับ เข้าเครื่องนี้เลยนะครับสำหรับใครที่จะเติมเงินเข้า True Wallet แบบไม่มีขั้นต่ำนะ อ่า ก็ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับ จะไม่สามารถทำตามผมได้นะครับ ท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่า ก็ผมขออนุญาตสแกนลายนิ้วมือนะ อ่า สแกนลายนิ้วมือนะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า วิธีการเติมเงินนะครับ พอมาเสร็จเนี่ย มันจะมีตรงข้างล่างนะครับ เห็นไหม ตรงข้างล่างนี้ครับ อ่า ทำแอปธนาคารอื่นๆได้เลยนะครับ แต่ผมมาแนะนำของไทยพาณิชย์นะครับ กดตรงรูปฉันนะครับ มันจะมีคำว่าตรงรูปฉันให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ตรงรูปฉันนะครับ พอมาเสร็จเนี่ย มันจะเจอเลข e-wallet นะครับ e-wallet พร้อมเพย์เนี่ยเห็นไหม จะเป็นเลขสิบห้าหลักนะครับ อ่ะ พอมาเสร็จแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับทำการมาดูตรงนี้มันจะมีคำว่ารับเงินของฉันนะครับ กดเข้าไปที่ตรงรับเงินของฉันเลยนะครับ นี่รับเงินของฉันนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดรับเงินของฉันเสร็จนะครับ มันจะเจอตรงนี้เลย ให้ทุกคนทำการยืนยันตัวตน วิธีการเช็คสถานะว่ายืนยันตัวตนขั้นสูงเสร็จหรือยังนะครับ หมายถึงว่ายืนยันตัวตนตามตู้ True Money Wallet หรือยืนยันตัวตนตามเซเว่นนะครับ ให้เราดูตรงนี้มันจะมีคำว่าระดับบัญชีขั้นสูง ระดับบัญชีและการยืนยันตัวตนนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่กดเข้าไป นี่ครับ เป็นบัญชีขั้นสูงแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ มาดูวิธีการเติมเงินกันเลย วิธีการสร้าง คิว อาร์ code เนาะ อ่ะ อันนี้ผมจะสร้าง คิว อาร์ code เติมเงินนะครับ กดเข้าไปที่รับเงินของฉันนะครับ พอมาเสร็จมันจะมีคำว่าพร้อมเพย์นะครับ อ่ะ วิธีการเติมเงินนะครับ อันนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็เปิดแอปธนาคารขึ้นมานะครับ นี่ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยครับ มันจะมีเลข หนึ่งหมื่นสี่พัน อยู่ใช่ไหมตรงนี้ e-wallet พร้อมเพย์เนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาเลข e-wallet พร้อมเพย์ไปกรอกเนี่ย มันจะจำยากนะ ผมให้แนะนำเป็น คิว อาร์ code นะ เดี๋ยวผมจะลองเติมด้วยหมายเลข e-wallet พร้อมเพย์ให้ดูนะครับ ว่ามันจะจำยากไหมนะครับ อ่ะ นะครับ พอเข้ามาที่แอปเนี่ยของไทยพาณิชย์นะครับ ธนาคารอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะ กดเข้าไปที่สแกนจ่าย ดูตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สแกนนะครับ กดสแกนนี่ แล้วก็ใส่รหัสนะ อันนี้ระบุจำนวนเงินไปเลยครับ ว่าไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับ จะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้มันจะขึ้นเลข e-wallet ขึ้นมาเห็นไหม มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปเลยนะครับ อ่า อะไรแม่ ฮะ
ไม่ได้ว่าอะไร
เติมเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เติมเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งใช่ปะ ใช่ไหมครับแม่
อืม
อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อืม
อ่ะ ถ้าเราเอาเลข e-wallet มากรอกเห็นไหม ถ้าผมกดเข้าไปที่ธุรกรรมของฉันเนี่ยนะครับ มันจะเจอคำว่าเติมเงินนะครับ อันเนี้ยนะครับ หมายถึงว่าเติมเงินเข้าแอป True Money Wallet เนี่ย มันจะมีคำว่าเติมเงินพร้อมเพย์เห็นไหม มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับ ของ เอส ซี บี เนี่ยเติมได้หนึ่งบาทถึง ห้าแสน บาทนะครับ อ่า ไม่เกิน ห้าแสน บาท มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่ะ มาดูวิธีการเติมกันเลยนะครับ กดเข้าไปที่สแกนจ่ายเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็สแกนจ่ายไปที่ตรงนี้ นะครับ อ่า แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ จะใส่ไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ วิธีการสแกนจ่ายนะ กดตรวจสอบข้อมูลครับ อ่า นี่ อันนี้จะบันทึกช่วยจำอะไรไหม อันนี้ไม่บันทึกเนาะ กดตรวจสอบข้อมูลนะครับ กดยืนยัน นี่ครับ ผมก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วใช่ไหมครับ สำหรับใครที่ต้องการจะจะเติมเงินเข้า True Wallet แบบไม่มีขั้นต่ำนะครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ โอเค หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ